บทที่สี่ เพียงความทรงจำส่วนตัว สองเท้าย่ำไปตามสันเขาในยามแสงแดดเช้าส่องกระทบสายธารริมกระท่อม ไม้ไผ่หลังเล็ก ไต่ไปตามขุนเขาสูงต่ำ ลัดเลาะแนวป่า แมกไม้ รีดริ่งคือเพื่อนระหว่างทาง ก้าวแล้วก้าวเล่า โจรสาวเท้าไปอย่างไม่มีจุดหมาย ไม่มีความหวัง เพื่อจะอยู่กับความว่างเปล่า เพื่อต้องการเอาชนะจิตใจ ความคาดหวัง ความกลัวไม่ประสบความสำเร็จ กลัวคนไม่ยอมรับ เช้าถึงเย็นทุกๆวัน โจรใช้เวลาไปกับการเดินและเดิน ต่อสู้กับความสับสน วุ่นวายในจิตใจ โจรใช้หยาดเหงื่อ ความเหนื่อย การเคลื่อนไหวของร่างกายเป็นอาวุธฟาดฟันความบ้าคลั่ง ของพายุที่โหมกระหน่ำภายในจิตใจ ถ้าเราเดินแบบนั้นไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นอีกมิติหนึ่งของชีวิต การเดินทำให้เรามีเวลาคิดมากขึ้น เพราะเดินไม่มีเป้าหมาย ไม่มีจุดหมาย ใจส่วนมากจะอยู่กับตัวเอง จะเริ่มอยู่กับตัวเองมากขึ้น เห็นตัวเองมากขึ้น และเมื่อเสียงขลุ่ยก้องกังวานหุบเขา ยามที่เขาล้มตัวลงนอนเหยียดยาว ยามนั้นเสียงของมันจะปลอบประโลมความอ่อนล้ามืดมนในจิตใจ หลังตัดสินใจเดินออกจากรั้วการศึกษา โจรพร้อมเพื่อนอีกสองคนเดินทางมาดูที่ยังอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ พ่อของเพื่อนเป็นนายหน้าค้าที่ดินที่นั่น ผืนดินห้าไร่ในชายป่าใกล้ทางขึ้นดอยอินทนนท์กับเงินติดตัวก้อนสุดท้ายจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ถือว่าพอดี โจรพาคำถามทั้งหมดมาที่นี่เพื่อทดสอบ ผีมีจริงไหม เราบ้าไปหรือเปล่า จะน้อยหน้าเพื่อนไหม สังคมจะยอมรับคนอย่างเราหรือเปล่า เราเรียนไม่เก่ง สอบแข่งขันไม่ได้ ไม่เคยประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่มีหลักฐานอย่างที่สังคมตีค่า คือคนที่บ้านนี้เขาก็คิดว่าเราเป็นบ้า กลับไปบ้านมันไม่มีคนอ่านหนังสือ คนอ่านหนังสือถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติ แต่เรานั่งอ่านหนังสืออยู่ที่บ้าน บางครั้งเราก็เอาหนังสือใส่ย่าม ไปอ่านอยู่ตามทุ่งนาคนเดียว ไม่สุงสิงกับใคร คนก็เริ่มคิดว่าเราบ้า เพราะสังคมสมัยก่อนไม่มีใครอ่านหนังสือ บางคนก็เรียกเราว่าด็อกเตอร์ พอเห็นหน้าเราก็ บักด็อกเตอร์มึงมาแต่ไส กินข้าวกินปลาเหรอบ่ กินข้าวเป็นอยู่บ่มึง เวียกบ่เฮ็ด แม้โจรจะไม่ได้ใส่ใจกับประเด็นนี้มากนัก แต่เขาก็ต้องการพิสูจน์ความเย้ยหยัน นอกจากนั้นเขายังไม่มีเงิน ไม่มีเสื้อผ้าสวยๆ ไม่มีรถมอไซค์คันโก้ สาวๆจะมาเหลียวมองไม่มี ไม่เลย โจรไม่มีแฟน เว้นแต่หนังสือที่กองพะเนินอยู่รอบกาย เมื่อสำรวจจากภายในออกไปเปรียบกับสังคมภายนอก โจรไม่พบความพึงพอใจในตัวเอง สำหรับโจรหนทางแห่งคำตอบเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกเสียจากเผชิญกับตนเอง คืนเดียวดายของโจรมันไม่เย็นเยือกเฉพาะขุนเขา หากมันเยือกทั้งกายและใจ เสียงสวดมนต์ก้องสะท้านไปทั่วพนา เขานั่งขัดสมาธิ มือซ้ายกำขวาน มือขวากำมีดพระ ปากขยับไปมาเปล่งเสียงสวดมนต์ไม่ขาดสาย ตั้งแต่เกิดมาเขายังไม่เคยเห็นหน้าผีมาก่อน เคยไปผ่าศพในวิชานิติเวชขณะเรียนรามคำแหง ไปขุดศพกับพระในป่าช้าขึ้นมาเผา สิ่งเหล่านี้ไม่สร้างความเคยชินให้โจรเลยแม้แต่น้อย เขาจึงไม่เคยลืมว่าผีมีอยู่บนโลกใบนี้ และคิดว่ามีทางเดียวที่จะขจัดความกลัวออกไปได้ ก็คือการต้องเผชิญกับผีในป่าแห่งนี้เพียงผู้เดียว เมื่อความกลัวเข้าครอบงำชีวิต แสงแห่งสติปัญญาก็ไม่อาจส่องถึง เว้นเสียแต่ต้องกำจัดความกลัวออกไป ชายผู้หวาดกลัวมิได้ไตร่ตรองเสียด้วยซ้ำว่าผีคืออะไร พระขวานคำสวดจะช่วยเขาได้อย่างไร ในเมื่อเขาไม่เคยเห็นตัวตนของผี และพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยตรัสสอนเรื่องนี้ ในทุกค่ำคืน โจรหลับไปพร้อมกับบทสวดมนต์ด้วยความเหนื่อยล้า ผ่านไปกว่าสัปดาห์ ผีไม่เคยมาปรากฏตัว ความกลัวก็เริ่มคลี่คลาย พอหลายวันเข้าก็เริ่มเหนื่อย เริ่มคิดว่ามีอะไรมาก็ช่าง แสดงว่ามันไม่มีมันถึงไม่มา ก็เลยเริ่มชินชา เฉยขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็กลับเข้ามาในเมือง แล้วไปค้นพระไตรปิฎกในวัด ก็พบว่ามันไม่มีเรื่องผีนี่ เรากลัวไปเอง โจรเพียงเพ่งมองการทำงานของจิตใจตนอย่างหนักหน่วง นอกจากต่อสู้กับเรื่องผีแล้ว โจรยังต้องต่อสู้กับแรงปรารถนาจากสัญชาตญาณสัตว์โลก มันเป็นเรื่องความเหงา เรื่องต้องการเซ็กส์ อยากมีแฟนอะไรแบบนี้ มันเป็นเรื่องต่อสู้ภายในที่หนักที่สุดในช่วงนั้น แล้ววันหนึ่งเพื่อนชายก็พาหญิงสาวเข้ามาเยี่ยมยังกระท่อมน้อยชายป่า เธอ หญิงคนนั้นแสดงเจตจำนงขอร่วมมีชีวิตในป่าอันน่าอภิรมย์แห่งนี้ จะแบบไหนก็ไม่รู้ แต่เขาอยากมาอยู่ด้วย แต่ก็บอกว่าอยู่ไม่ได้หรอก เพราะกำลังฝึกตัวเองอยู่ แต่ก็ไม่ได้ชอบเขา เพื่อนมันก็ไม่ได้มีปัญหาหรอก เพราะเพื่อนมันมีแฟนมากอยู่แล้ว ถ้ามึงอยากได้มึงก็เอาไปเลย ถ้ามึงเอาได้ มึงเอาเลย ผมก็บอกไปว่า เอาไม่ได้หรอกกูไม่เก่ง บางขณะความต้องการรุนแรงมากเข้า โจนเคยนึกจะเดินออกจากป่าแห่งนั้นมาให้รู้แล้วรู้รอด แต่เขาไม่อยากจะเป็นผู้แพ้ที่ไม่ยอมแก้ปัญหาอะไรเลย คำถามผุดขึ้นมาแย้งอารมณ์ อยากรู้ว่าถ้าทนต่อไปจะได้อะไรขึ้นมา มันจะหนักในช่วงแรกๆ หนักจนรู้สึกว่าเราจะทนไม่ได้ แต่เมื่อเราทนต่อไปได้ มันจะอ่อนลง จะเริ่มเห็นการทำงานของจิตใจตัวเอง ก็เริ่มรู้สึกว่า เอ อยู่คนเดียวก็ได้ จนค้นพบว่าความเหงาไม่มีตัวตน เราสร้างมันขึ้นมาเอง ความกลัวก็ไม่มีตัวตน เราสร้างมันขึ้นมาเอง มีดจอบเสียมเกลือเทียน และไม้ขีด หมอน เสื้อผ้า สองถึงสาม ตัว คือของจำเป็นที่โจรต้องซื้อติดตัวเข้ามา นอกจากนั้นแล้วเขาพึ่งพาธรรมชาติทั้งหมด แม้โจรจะลงพืชผักไว้หลายชนิด แต่สามเดือนแรกยังไม่มีผลผลิตอะไรออกมา เขาประทังชีวิตด้วยพืชผักที่หาเก็บได้จากราวป่า อย่างผักกูด ผักน้ำ หน่อไม้ เห็ด และผักป่าอื่นๆ ที่กินได้ เว้นจากนี้โปรตีนจากเนื้อสัตว์ไม่มี คาร์โบไฮเดรตจากหัวเผือก หัวมันก็ไม่มีเช่นกัน ครบอายุพืชผักข้างลำธารที่โจรเฝ้าเพียรดูแลรดน้ำออกดอกออกผล ข้าวโพดอวดฝักเหลืองนวล หอมหวานอย่างธรรมชาติ ผักบุ้งผักกาดมะเขือและพริกเติบโตได้ขนาดพอกิน ข้าวโพดหวานสลัดเปลือกกลายเป็นอาหารธรรมชาติอันโอชะ โจรจันไดสลัดเครื่องพันธนาการกายให้เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติอย่างครั้งแรกที่ลืมตาดูโลก ก็ลองไม่ใส่ดู ไม่มีคนมาแล้วจะใส่ให้มันยุ่งยากทำไม ใส่แล้วก็ต้องซัก มันก็ไม่ร้อนไม่หนาว อากาศพอดี ตื่นขึ้นมาอยากทำอะไรก็ได้ทำ ก็ลองดู กว่าเจ็ดเดือนในป่าตีนเขาทางขึ้นหมู่บ้านกะเหรี่ยง ความสงบของธรรมชาติ สายน้ำ เสียงนก รีดริ่ง ผืนดิน ท้องฟ้า สรรพชีวิตทั้งมวลหนุนนำการฝึกฝน เขาเฝ้าอดทนพิจารณาความเป็นไปของชีวิตและจิตใจ ความเบาสบายผุดขึ้นในความรู้สึก คำตอบจากการเผชิญ เผยให้รู้เห็นความเป็นจริงว่า ชีวิตนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แค่นี้ชีวิตก็อยู่ได้แล้ว จะไปทำอะไรให้มันยุ่งยาก เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องปมด้อย การไร้คุณค่า ไร้ตัวตนในสังคม อยู่อย่างนี้เป็นตัวของเรา โจนรู้สึกแบบนี้ สิ่งที่เป็นปัญหาในชีวิตคือใจตัวเอง เริ่มรู้สึกว่าใจทำให้ทุกอย่างเป็นปัญหาก็ได้ ทำให้ทุกอย่างไม่เป็นปัญหาก็ได้ เริ่มจะเห็นว่าโลกนี้ไม่มีปัญหา มีแต่ใจเราที่เป็นปัญหา นั่นคือข้อสรุปที่ได้มาจากตรงนั้น ผืนป่าที่ต้องเดินเท้าเข้าไปกว่า แปด กิโลเมตร อยู่ระหว่างเมืองและหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงด้านบน ความสงสัยไม่เข้าใจ ทำให้คนในเมืองคิดว่าเขาเป็นสายให้กับพวกค้าฝิ่นบนดอย ฝ่ายบนดอยก็มองว่าเขาเป็นสายให้กับตำรวจ เขาจึงตัดสินใจออกจากป่าแห่งนั้นเพื่อรักษาชีวิต จะอย่างไรก็ตามคำตอบของชีวิตที่ได้รับยังต้องผ่านบททดสอบอีกมากมาย นกกระจิบบนยอดหญ้าร้องแทรกขึ้นท่ามกลางบทสนทนา คิดว่าถ้ากลับมาอยู่ในโลกก็จะกลับไปเป็นเหมือนคนธรรมดานั่นแหละ แต่ว่ามันก็พอใจในตรงนั้น แต่มันก็ยังไม่เป็นความจริง ยังไม่ได้ตายตัว ยังไม่ได้มั่นคง แต่มองเห็นทางเลือกหนึ่งว่าอยู่แบบนี้ก็ได้ ค่ำคืนดำไร้แสงจันทร์นวล เสียงขลุ่ยแว่วลอยตามสายลม แทรกหมู่แมกไม้มาจากบ้านดินหลังน้อยในสวนพันพัน โจร ภรรยา และลูกชายร่วมบรรเลงเพลงอันไพเราะนั้น ขลุ่ยเลาเดียวกันแต่กลับให้ความรู้สึกต่างกันบนรอยผ่านของกาลเวลา